สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับผม วันนี้ บ่ได้ไปหาอยากหากินครับพี่น้อง ฟ้าเพิ่งสิเปิดครับ หลังจากพายุ กำลังสิผ่านไปครับพี่น้อง เลยพาพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง อัปเดตกบครับพี่น้อง กบ เอาเอาฮวกมาเลี้ยงพี่น้อง ตอนนับตอนเลี้ยงฮวกก็ เกือบเดือนหนึ่งครับพี่น้องกบ เห็นไหมครับ ถือว่าใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ใหญ่ไวอยู่กบนี่ เลี้ยงในบ่อปูนน่ะ บ่ต้องใส่น้ำหลายครับพี่น้อง มันจึงเปลี่ยนน้ำง่าย มื้อสองมื้อก็เปลี่ยนแล้วครับพี่น้อง กบมันจั่งสิบ่คาว เป็นสีมืดมืด ผมว่านี่เลี้ยงง่ายกว่าปลาดุกพี่น้อง เพราะกบอยู่แถวบ้าน มันขายโลละแพง โลละ โลละร้อยกบอยู่บ้าน เพราะช่วงนี้มันแถวบ้านผมมันแห้งแล้ง หากินยากครับพี่น้อง มันแห้งแล้งปีนี้แห้งแล้ง กบเป็นราคาครับ บ่อใหญ่ก็ เหลือบ่หลายครับ เพราะว่า คัดหมู่มันใหญ่ออก ไปใส่บ่อปูนครับ เลี้ยงไว้แต่กินไว้แต่ เก็บกินในครัวเรือนล่ะพี่น้อง เก็บเอาลูกเอาหลานมัน สืบพันธุ์ต่อไปครับ แต่ว่าผมก็ได้สั่ง สั่งลูกกบตัวละบาทมาอีกอยู่ครับพี่น้อง สั่งมาพันตัวครับ สิ้นเดือนจั่งสิได้พี่น้อง ใหญ่ไวอยู่ครับ เลี้ยงกบ น้ำมันดำเพราะว่ามัน อยู่ใต้ต้นบักม่วงพี่น้อง ใบบักม่วงหล่นใส่บัดนี้ เฮ็ดให้น้ำมันดำ อ้วนครับ ตัวใหญ่อยู่เดะครับ ครับคลิปนี้มาอัปเดตให้เบิ่งครับพี่น้องการเลี้ยงกบ ในบ่อปูน ใช้เวลา ประมาณนี้มันใหญ่ส่ำนี้ ถือว่าสุดยอดแล้วครับ อันนี้แค่ทดลองเบิ่งซื่อครับพี่น้อง ถ้ามันดีก็สิ ขยาย บ่อออกไปอีกครับ เพราะเบิ่งแล้วมัน ได้ผลดีอยู่ครับ ก็สิขยายบ่อออกไปอีก เอามาเพิ่มอีกพันตัวก็สิ ขยายบ่อออกไปอีกสามสี่บ่อครับ ฟ้าก็ยังครึ้มครึ้ม มืดมืดแหน่อยู่ครับพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกก็สิมื้อแลงก็สิได้ไปหาปูหาปลาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ บ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อแล้ว หาหยังก็บ่ได้ น้ำขึ้นก็จักสิหาอิหยังแหน่ นี่แหละครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากไว้เพื่อมีคนอยากจะเลี้ยงครับ เลี้ยงในบ่อปูนก็โอเคอยู่ครับผม ถือว่าผ่านอยู่ครับ ใหญ่ไวคือกัน แล้วก็เปลี่ยนน้ำง่ายพร้อมพี่น้อง กบบ่คาวครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ